ค่ะ
เบอร์2นี่จะทำให้ชุดหล่อๆเลอะเทอะได้ไหมครับเนี่ย
เอิร์ธจ๋าพี่มีลูกสาวสองคนนะ
เอ๊ะดูรู้สึกว่าพอใครเข้าปั้นจันสั่งเสียถึงลูกนี่จะโดนทุกคนเลย
เฮ้ย เว้ย
เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไงล่ะครับ
คาดไหมว่าวันนี้ จะโดนปั้นจัน
ลูกทุ่งหัวใจสิงเข้มแข็งเสมอ
เชิญครับ
ไม่อยากตอนนี้ไม่อยากจุมพิษบ้างเลยเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่สวยนะสวยยังไม่ต้องอาบน้ำทีหลังเอาอย่างนี้หน้าเล่นหนังนะเรื่องขวานคว้าหน้าดำเลย
มาเดี๋ยว
นะชุบแป้งทอดได้เลยลงกระทะได้เลย
สวย
เอาเลยก็ได้เอามือปิดหน้าครับมือปิดหน้า
มือปิดหน้าด้วยหายใจหายใจ
หายใจฮะมือปิดหน้า
ไหว้พนม อย่าเอาแขนออกมานะครับ
เก็บแขน
เก็บแขนเก็บแขน
ถ้าโดนปั้นจั่นนรกนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ
แล้วฉันจะตายไหมคะ
ตอนนี้มันแบะลงมาแล้วคอ
ทำไมคอพี่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ย่นเลยเมื่อกี้
คอพี่กึ่ง
ใช่คอพี่ยังอยู่ไม่หอย
ถามหน่อย มันต้องกระซิบกัน
ถามอะไรครับ
ถามนิดเดียว
อะไร
โอ้ไปแล้วเอาบอกความรู้สึกหน่อยเนี่ยแฟนจะได้รู้ด้วย
ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
คิดอะไรคิดอะไรคิดอะไร
ตอนที่ผมไปเล่นระเบิดเถิดเทิง ผมคิดว่ามันหนักแล้วนะ มาเจอไอ้นี้นะ ผมจำอะไรไม่ได้เลย
เป็นไงล่ะ
แล้วคุณหอยล่ะคุณหอยล่ะเนี่ยไปยุ่งอะไรกับเขาปล่อยเขาจับได้
ส่วนตัวหนูเอง
เป็นหนูไปซะแล้วเป็นหนูไปซะแล้ว
หนูมายืนที่ไหน หนูมาทำอะไรที่นี่
อ้าวนี่เขาจำอะไรไม่ได้เลยงั้นค่าตัวพี่รับแทนนะ